สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเบิร์ดถูกๆท,ทานพี่น้องเลยบ่ราว่าจะเป็น FC ทางทางลาวภาคไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศอะไรพี่นอ้องก่ะยินดีตอนรับเข้าสูซองบบากับไพ่คนโก้คือเก่าเนาะทักทายสบายดีกันเมื่อนี้กับบบากับไพ่กับอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่หน้าของพ่อตูจัดก้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยหลังจากที่เพื่อนได้ลงไปเมืองมุ่นกันได้กลับขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวปกับบุตรดมาแต่ทาสัมภาษณนะ์เนาะว่าการที่ลูกไปเมืองมุ่นนี่เป็นอย่างไรพี่น้องเนาะว่าพออยู่บอมวนบอดีว่าอย่างไรกันยังทันหูพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วกับผาโกเซกดไลนะ์เด้อเนาะเพื่อป็นกำลังใจเนาะให้ทางบ่าวภัยได้ถ่ายสักิจไม่ๆหมเพื่อเผยเพร่ให้พวกพี่นอ้องทีได้เบิกได้สมงกันต่อไปว่าสั้นซะเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องมาหอดจอดเทินแล้วกับปรอตอวอนลล่าห่างเนาะอ่าส,ส่วนพี่ส่วนน้องหรือว่าส่วนดิปซีเบอร์ทุก,ท,กทุกทานเนาะเขาไปหาทางกันประตูจันก่อนแล้วก็ทางกันแม่ปลาบุญเป็นพรอพครอมกันกระบป๋าก็พ่ายเลยพี่น้องเป็นลังเหตุสั่งเดีพี่น้องเนาะปึ๊กไปเบิ้งกูพี่น้องเบิ้งเหตุเออโทษผู้กำลังเห็ดอีอย่างเดียเนาะสารซุ่มไกล้โอ้สิเป็นที่เพปลาบุญเนี่ยเจ็บแล้วมสิให้เป็นอยู่จะมาสิเป็นโอ้โดยโดยโดยสบายดีเด้อปลาบุญเด้อ โอ้ยห่วยมามื่อได้นี่มามื่อได้นี่มามื่อวานนี่มามื่อวานนี่หอดจังมงป้าบุญปมาหอดเก่ามุงซี้างเวนเก่ามงเศร้านี่ไหนมาจังมุงมาพุ่นน่ะห่วยมาแต่พุ่นมาจะมือเชิดพุ่นนั่นอือไปไว้มาไงนี่อย่ามือนั่นเห็นเบอร์โทรไปป้าบุญโทรมาอย่างนี้ไหวจะโทรกลับรถมาเห็นบัดรคำเลยกลับยากกันนั่นแน่ พี่น้องอเยอ้องพี่น้องเฮ็ดบุญพี่น้องเฮ็ดบุญอยู่ใกล้ันเลยพอได้เอ็นด้วยลำเมือตะบ้อ่ะขายข้าวต้มขาวนมขายขาวต้มข้าวนมก็าบนทีบนทางดีบ่ ได้เลยเนาะโอ๊ยเพิ่นมาทายให้กินนะเฮ็ดปี๋งเนาะโอยเฮ็ดชุ่มไก่น้อยละสารเป็นเชือได้ป่ะบุญนะบ่เฮ็ดเป็นบ่โอ้เคยเฮ็ดเือเด้อเคยจังเทื่อโอ้สบายดีโดยสบายดี สบายดสบาดีครัโอ้มีของตอดมีขอบใจขอบใจมีของตอมีมีของตอเนาะมือนี่มือนี่บ้มีมือนีมาดวนเน่ยาตบัท่านบ่อหรัเจด้าวได้นได้จะเรมือั่นไปได้ มานเจเปาคนมาจะใส่บุรีผู้ใดคนมาจตเมืองใส่บุรีไแม่มาจะเมืองใส่บุรีไปหมอมงานหเขาบ้านนุ่นชุผ่าดบางแงวป้าบุญเฮ็ดเป็นเชยเนาะเเป็นยังไงอตู่เมื่อ มือมวนนะเออมวนได้เลยมวนอยู่บ่เร็นบอกมาใหญ่โอ้ยเนาะเสียทีแต่มวนแล้วคงแนวนบ่มีผู้อยู่พี่ขมีผู้มีลูกมีหลานอยู่พี่นี่พี่ลูกหลานยันเฮิงเนาะอันนี้ไปช้ำชามคลื่นกับหกแสนจังโอ้ยนกแสนเลยมวนอยู่ไดพอตู่อยู่บ้านนี้ไปหันกระเบิดโย่ไลแล้วชื่อยู่ชื่อจิ้นเลนบอชิ้นเปืองไปลำทางคารุดคาลันโย่ ข้าชิบล้านผมได้ไปวางกินได้ต้องเมื่อบรซชิบล้านผมพอใหญ่สพอตคารุนกบซื้อกินบ่อันพ่อตู้นะเอออ๋อตัวตัวเมื่อได้ขาดอกขาดองบัณฑิตซีสอดยังว่างเบิดเรียบร้อยแล้ววัวแล้วนั่นน่ะวัได้ข้างได้ข้าอย่างบัณนีตวัได้กย่างไก่ใบยุ่งง่ายแหละโอ้บัณนีตนั่ะเห็ดเห็ดใบยุ่งง่ายโอนมากข่าวสามนู้นขั้วนเจ้าผีบ่อ

ปากได้นะยะเขาบอปากขันคนณได้ยินน้ำเนาะโอ้ของอันนี้มันบริเวณธรรมดาของอันนี้มันขันคนณได้ยินน้ำแหละมันได้ป่าหลายคนแหละมันได้น้อยนะห่อยบัวลายจ้องนะของบริเจ้านะนี่โอ้โดยโดยของเพื่อนเจ้าแล้วเจ้ามันกระจายเลยจักของไผยประจักจักของไผายปรจักแล้วบระจักก็ซื้อจับอันผัวมากอ่ะเขาดอกสิพาเอาผู้เจ้าเขาน่ะสิพาเอานบริเวณนอนรับพันดีอยู่บ่พระตู มื่อายพูดนะโอ้มันบอดได้นอนบอดได้นอนเลยน้ำตู้เอาเรงบึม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 ไปเบิ่งนนั้นมอลำเรื่องนั่นเห็นจะเขาปากตีเงี้ยเงีอยู่ฮักจักเขาลำอย่างจักเขาด่าเขาปรจับมันไก่บ่กับแคนเขาตีรือว่าเขาพอดมันไก่บ่ดีกว่าไหนไหนมันบอดได้ไก่ด้วยกันไก่ตู้ดันบึมบึมเฉยหูนี่ข้างหน้าบอดได้ยินหลังเอเ้าโอ้ยตายเลยเอานี่ยวะบัวหอนงานมาที่สองบอดลดไปบอดสองชั่วโมงฉับอยู่ได้ขนาดไหนเป็นในใด ไปได้เมื่อได้บ่ทางหนาบ้อนนี่งนอนได้เขายากนอนได้บ่เมื่อประตูใกล้ๆขึ้นอันหะรถนี่รถไชนี่แง่มาใช้อีกอันนี้ก็เปิดขึ้นชัดเจนปุเโก้เมื่อนอนหมนอนกันอนบลาลบัดน่บลารบแล้วเแล้วมันก็สรบัญหแล้วนะถ้าหูมวนไบที่ส่วนอ้กระไพเมื่อนำกระดีเนาะจัเมื่เนั่ยกระชีเอาคนนั้นไปขายมนชิมวนตอนนี้ งายนากาตู้ก้อนบ่าหนแมนถ่ายหูบอย่างน้ำหลังจับอนใบห่าว่าชัยถ่ายหูบเอาผู้เอาเบียให้ผู้เอาอันน้ำหวานพี่ชังเจ้าจิปถ่ายคอยไปรอได้หวะเขาเอาหอยเออเขาเอาหออยู่ด้วพ่อคนดังนี่บาคนถ่ายหูบนะมาละนี่ก่อแพ้บ้านกับเป็นที่้นี่ ในรถในกระถ่ายในเฮือ่นั่นกระโไดิว้าวกระถ่ายนั่นเขาให้ไปเฮียงกันเฮียงกันพ่อยี่เทียงกันข้าเจ้ากระถามเลยเนาะวผมเขาเห็นอยู่ในมุเจ้าอันนี้ออกไปายแเขาก็จื่อเมืแล้วโดูดูดูมีสายโชคมาถ่ายคุนดังเนาะพ่อใหญ่เนาะ ตใช่เขะดับช่วงก่อนเนาะติดอองเด้เบาเลเด้โอ้ยบุ่ญเป็นยังบ่เอามาน้ำเขาวะอยู่เบาของไทยเขาจักเบิดบ่เจ้านั่นคู้จักกันแล้วเอฟซีเพิ่นโทรมาอยู่มื้อนั้นกะโอ้ยพอเอาเบาเลมาหน้ำเนี่ยเขาคอยตัวชับบอก่อยบ่ได้มาเน่นีบ่เอามาบัดเอาไอ้น้องลูกหลานมาน้ำบัดจักสิไปนอนนะใช่วะเอฟซีอยู่บนกับเพิ่นทักมาอยู่มื้อน่ะเพิ่นเมือบ้านแล้วว่า เฮายังบ่ได้ไปหาเพิ่นรอให้เพิ่นมาสก้อนว่สอเช่านีกรโทรมาไผเมื่อบ้านกันบ่โอ้โหเพื่นโทรใส่ไะไม่ใหญ่บ่เาบ่บุญบ่บุญไผ่บ้านบุญบ้านไ่บุญบ้านบุญบ้านบุญบุญบรานบ่ที่บิด ถือว่าก็พอนี่ยน้อยก็ได้สับปูหาเพื่ดนเนาะอันผู้ตุ่ว์เออเวียกงานของลานกันแล้วเวียกงานของเจ้าของกะถือว่าแล้วแล้วแล้วเขได้เฮ็ดน้องพ่อยน์เมื่อกำบังได้กินบ่ได้นี่ยเนาะเอาเงินเอาค้ำาพุงให้เท่าให้แกกันยังว่าใครอยู่นอกแะไรก็แล้วเนาะบ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดมาที่หมบ้านไม่มาเฮ็ดบ่อยู่บ้านที่ อันนั้นแหละจังหวะเดือนไหนเดีอยบัดนี้เดือนหนึ่งเดือนชีบอ๋อเดี๋ยว่าเดือนชองบัดเดือนงได้แล้วช่องบอเห็ดเห็ดออกมาเห็ดใหญ่สำหดัเห็ดธรรมดาบอสเดี๋ยว่าเห็ดธรรมดาใช่ไหมเห็ดธรรมดาในได้มาเป็นเห็ดดองได้เดี๋ยวว่าเห็ดธรรมดานชายผูกหมดเลยอ๋อแล้วตัวไมีงัวคือมันงัวกระชอนตัวน้อยหนึ่งนี่โอ้ขาใกลตัวนึงผูกแขนแล้วก็หาพี่หาน้องเอาในบ้านมาธรรมดาหาธรรมดาผูกแขนธรรมดานี่ละยาเราบ่แมบิ๊ม เห็ดใหญ่โตก็หลายเมียเลยเนาะคอยบ่มบ่มเมล์กินดองได้เห็ดแบบเนียบบอเบอรเงียบเลยบ่มเมล์กินดองว่ะเห็ดคุณแกนธรรมดาเนาะโอ้ตอนมาห้องธรรมาดามาเยอะละย่ออ่าอยู่ดีไม่แห้งอันนี้อันผู้อยู่บ้นกลางนั่นกาก็จะว่าชิบูแคนว่านี่แหละโอ้ เมือ่อเมื่อทีคาเลยค่อยไปเชื่อนมัก,กีอยู่บ้านชน้ำชัยในตลาดนี่แล้วบอกค่อยนั้นชื่อเอาชองโลดเด้อแลยโลหนึ่งนนามาค่อยชิตากแข้งโลหนึ่งนั้นค่อยตําไว้ตําม,มันแบบมันใจราบชายังหนาะโดยตํไตาไว้ตัวแล้วว่าให้ตากแดดนั่นแล้วชิมัดตําชัยเขาเบื่อเขายัางนี่นาะเวลาแกงแล้วช่ายโลดว่าชนะเราเอาา่ค่อยไปก็ชิช่วยยังจำไม่เลยนี่ค่อยมาเนี่ยมาบเห็น เอาเลี๋ยวพ่อเงยเงยก็จุดตะเก ا าน้ามาห้องนอนโดนต่ำหมดเด้มาแล้วมันยางมาลดุ่นมาเงยเอ้ยเลยลดมาช่วยหมอยเอาแล้วเห็นตอนไี้นี่วะโทรใช้ล้านอยู่ฝั่งนั้นบ้านบ้านวะเห็นว่าเมียเท่งใบพลย่ันดอกพนไปลินนะเอาเมียเจ้าเมื่อะไรได้บอนเอาแล้วจะไปช่างว่าวจะมาเนี้ยเห็นหามไปยังก like, ็ถ <ills> ือมาเนี่ยวะเป็นเป็นบึงเรื่องในเฮือนตัวยัางตัวบ่อเนี้ยตัวแดงมันเก่ามันกระเปาะเนี้ย ตรงนวมันขี่เอาไปนักเพียงเอาแล้วขี่ดถเจ้าแล้วแหละนำเขาคุณแล้วขี่อูแหรือเปลไปหอดใช้รถปักทีเอาออกแล้ววางชิบานาทีนี่โอเเออยบุทันมันขัดท่นเมื่อนั่นนะครับขี่บอกมันขี้เอาตำรวจมาจับรถเบมือนนะจับก่อนรถเนาะขี้บอกนี่นะมันบุทันมันเมื่อแหละก็เลยย้า เขายังนําเจ้าแล้วเมื่อนําเมาเมื่อนํานําแล้วก็บ่พอมันบัดเขาจะนําเมาเนเจ้าเห็นไดเอ้าเาว่ายาเขาโทรบอกว่ามันขึ้นรถอบุญเออไสนะพ่อท่านเอารถจักไปี่รถไปเองบ่แล้วรถชทางแล้วบ่อันว่าไปสิโนนี่นะเออไสนะเองเเอารถจักได้ไปรถนี่ได้เอาบัอัน อันผู <PI> ้ไปน้ำเด้ค่ะบมได้บมได้ไถบมได้เอาใยน้ำผยไงไปสองคนนี่บ่ไปสองคนนี่เลยเอาเด็กี้ว่าเจ้าน้องไปน้าวน้องใชไปน้ำน้องบัดข้าบัดบ่มีผู้อยู่น้ำมันผัวนั่นโอ้หมอน้องชายผู้นั้นกับบัดบ่มีผู้อยู่น้ำหล่อนสุดท้ายนั่นได้ไปสองเท่าเออโมโต้เห็นขอดมื่อยามยามหนีเลยเต็งอยากไปเห็ดจะมาแล้วเรียบเต็งเอาเห็ดได้วมันขาดมันเนี่ยมอน้องชายบ่ีพูยนเนี่ยบอกเอาอยู่นะฮะทำเรื่องบุญที่จอง เออบุญอันนี้มีได้บุญั่งน้านเขาไปงานแะวันช่อเเนาะวันชอกวันถาดเขาเองนะวันชื่อเองานธาุอันนั้นงานวันชาติอันน้งานวันชาติอันแล้วอันมองจะไปนะงานถาุอีห้างกับยังประธานหอวันที่สิบวันท่สามเขาเมื่อพุทธหลานนั่นานเมื่อพุทธเออดูสาวเล่าโมนหลานแล้วโบมิอันอยู่น้ำพ่อนั่นกได้ไปหมดโอ้ยันเอาไปกับชีวิตเราจมัน ยากน้ำหลุดเมื่อนั้นผู้นี้อบัดไปนะฉีเถื่อขึ้นเทียลงบัดบ้านนี่เพน่อนฮกเถื่อเอาแหละจะขึ้นลดลงหลดนั่นมันเป็นในใดน่ะปุตุเอ้าขึ้นคันนี้เนาะคนหลายบอก์ตาิดน่ะเออคนโบคนเต็มหลุดมาทำตาิดนั่นคนจนเต็มจนลดทำในตู้คนและน่บโบเฮิงแว่นฉีออกกว่าเจ็ดโมงเครึ่องว่ะเพราะแปดโมงยังบอกแปดแปดโมงเครื่งกว่าเนี่ยเอา เห็นได้เช่ยวคนเต็มเมื่อไรได้บันนี้เขานับก็พี่โย่ผู้นี้ว่าไปไปไปลงไปขี่บักขี่เฮือบบ่ฉันผู้นี้ย่แหละเขากันลังน้ำลับผู้นี้ชาวคนออกไปเบิดเพื่อนนั่นออกไปเบิดในรถเพื่อนน่ะเออเอ้เพื่อนบ้านนี่ผู้ละเชนมันบอกชาวคนมาหลายปีนลาช่องล้าโอือแต่ลงแต่รถเพื่อนน่ะจนเบาบางไปเบิดแล้วบอรนนี่รุ่มมาเขาจะลอยถังเนาะลงมานย้อยเออแบบเมือนเช็ดมือนนี่ มึงเช็ดมึงเช็ดกัอันนั่นแล้วเพิรนลวาวันโลมอ้าวโลมากลาบหายน้อยพอถูกมมันพอแล้วก็ยังอยากได้ลายนะอยากได้รอยคือท้ายแหละเพิรนลวาวันอยากกินลายอยากกินทองค้อยนะคือท้ายเลยข้าเจ้าลงจากรถเบิ้ดมันเขาไม่ต่างมืล้อรถหมอที่ไปอันรถนั่นรถมานน้ำมูกค่อยนอนคนโขขนมูกค่อยรงไปตุ่มพื้นเป็นชาวโหกมันเต็มรถมันบัดเออความมากความบักมากเลยเขาหลังจนบ่มีบนหนังบัดเพิ่์ลนั่นก็ท่าคนอยู่ันแล้ว มันโบยืนซ้ำชุบรูปปันลูกงาผมว่าพระตู้นะออ้้้โยบ่ไดดุชนขันขี่ไก่นี่ขันนั่งไก่นี่ย่างลุกรถกระชีบเป็นผู้เล่เนาะบัดมาบัดนี่มาขึ้นรถอยู่ลักลักแปดให้นาะเฮาขึ้นมอนี่กลับไปเมื่อโมมีรถไปเฉลียวลักแปดเมื่อลักช่องมาลักช่องมันกับผ้าเที่ยวหารถนักหมอนี่ก็ว่าไปฮาอบลีได้ยไปในเมืองกว่าเช่นั่น ไปใช้ก่อนหมดแล้วใช้ก่อนหแล้วเอาเลยเช่น้ไปนี้ไปไปไปขึ้นไปบนนั่นชื่อชื่อเพียงชื่อชื่อพี้นะชื่อตัวมันวะไปหันรถนํำขันมัดชิมือเชโนชวันบากเชมันบุไปใช้มันองมาหันก้อนว่าจะแต่ไปนั่งยุกกระพุนก็ยุกหรอวาชั่วโมงหมดแล้วนั่งเห็นรถชิมือปักอันชิมื่ออันอันนั้นชิมือเวียนจันบ้านนี้คุณรถคันนั้นมา ก็ไม่ไหลดอกไม่ลดมันมาฮอดบ้านอันนี้บ้านแพียงก็เฮรถดใจเอาเลยายตะชีมงแปลงนั่นเองก็พอได้คอยจังว่าโอ้ยรถมีเหรอบอมีนั่นเฮานั่นว่าชิบมนอนมันนี่มันนี่น่ะมอฮอดเรือนี่คือตัวเขาชีมงอยู่บ้านนุ่นยางนี่นะอโนุ่นยางนี่ใกล้ยางนี่เต็นนุ่นยางนี่มาเออบเพนรนองเป็ดนั่น โอ้โหวันนี้แป้งกันกับพึ่งเก้าโมงย่งโมแล้วบันหัวหดเจ็ดแล้วพุนี่ถามบันนี้เราบอกมมเจ้านั้นแปงโลดแล้วเลยชิเมื่อชิโนผลเมื่อชิโนูเขาบอกครับข่เาเไปวอามาเลยมันละนคนออกโหลออกออกนีทางนะบันนี้เขาไปอยู่ได้บ้านเขาแล้วะ่าเฮือนเขาหันไปแปงแป้งมามันอนแล้วบันนี้กับเท่านี่นอนอยู่ได้ถเขาแล้ว จากน่อยมอหลุดมาไปคอยกันแป้งหลุดแล้วนี่ชิคืนปากเชฟวยได้บ่ฉันผู้นี้จะมัดดาบั่เนี่ยยานท่านยางหลุดมาหมอจะเพล่น่ะเจ้าว่าแบบไร้บ่นี่นะตะกี้ว่าฉินอนน่ะนี่คอยเราไปจับมือนอนคนนั้นคอยบดจับเชียงเงินบ่ฉันนะขับพาไปนอนบ้านผักบ้านเชนเชนหนะอือเอออย่าฉีนอนในรถท่านมื่อเช้าแล้วผมเข้ากินเล่นเขาเชโน่ วันนี้ประชบกันกับรดเขาชิึ้นเวียงว่ายเป็นรถอันนั้นอีกคุนี้เอาประชงเอาอยู่บ้านพักไรไม่ป้าคอยมาล้อม,มาลมอยลคนมาได้จักบ้านพักเออเออมันวะมาแล้วมันก็จอดนี่เล่มมันอยบ้านพักนี่เองจ้ะเขานอนแล้วก็คักกว่าเก้าโมงเนยเขาต้องนอนเขามาปั๊เขาไปบันอี่อันเจ้าบ้านพักพนันยังนอนอยู่นะครับนี่บ้านพักนี่แหละมันเออเ ไปไนอนนี่มานอนนี่แล้วอ่ะมันเราไปชมเขาห้องกันอานี่แล้วเนเอด้เช็ดน้ำมันนั่นใชยน้หมันช่างดอนช่องโตปีนาชกันนเด้อสอนไสห้องแฮมสอนไสเออสอนเออเออสอนใส่แมนนั่นแหละดูคำบมานตานี่นะคางปั๊บมาดิเออคางปั๊บน้ำมางปัน้ำมันอ็ข้าวมงเ้ันไปด้นอนไ้ขาวแป้งได้ห้าสิ คุณนี่จะบัานจะโคตรโหดเอาได้หเออมึงเว่าบโมมี่อันนี้หน่ะว่ะอูมึงนิดน้อยแล้วเท่าแล้วอ่ะคุณนี่นั่นกูเราเชื่อมึงหมดฉันตัวยาดาเขาได้ยังเขาจะให้มึงว่าคือบุญแม่นคนนี่กูเรานอนในรถมึงกูยันเชียร์เงินมึงไปชงกูฮอตกูได้บ้านผักกูไล้เออบอกมันมันจะไปบอก ชัางเครื่องมันก็ไปใช้รถตัวนั้นมันไปบอกหมอหน้าลงเล่าใช้บ้านผักแห่ในเด้อเออเออมันจอดรถมันไหวนี่นี่นี่มันเขวกไปนี่งเข้าไปบุญแต่เขาบระทันไน้นอนมีบ่บ้านผักเออเออมันว่ามันจะไปชงชายบ้านนอนใหญ่ลีโนโอ้ยตายดับตายวายมึงคนนในดอกมึง

ไม่เคยเชื่อแล้วเนาะคนบ่นน้อยนะครับดน้อยโม่เขาก็ลอยนะเชียวคนบไรแปงรดอยู่นะฮะแปลงรถดกระงมต็มีอดไปสเอาปยคันลงคันเล่งจะบอก่ามันมันี่ห่วยรถเออคันเล็งคันเล็งรูดเล็งบุได้เล็งบุขึ้นคอยว่ารถช้บรชาเตขึ้นว่มาเเมาะรถจอดลงไปบนคันเล็งรถเขาดิ่งป่จัาธรรมจีพีเนาะเอาป่ยไปรน้ค่ รถห้างแบบบริษัทอมรุมีแต่ขี่กับขี่มีแต่ไส้กับไส้ไปจนบ้านนี่ลเขาเดินผ่ามเนบ์แมเนมันทิ่มด้นยว่าวันนี้รถมันตายแล้วมันก็โทรเอารถวันนี้รถรถนั่นรถเชโนคันหนึ่งรถเวนจันคันหนึ่งไปหลับเอาหนึองบัดตจจุบันปัจมะนั่นบ่ยากมาบ่ยากนอนมันพักหล่ะแต่ว่านอนในรถมันนั่นล่ะเงิ้แสนห่าเขาก็ชื่อของกินเมื่อกินไก่เมื่อเช้นอนพึ่นพึ่นเบาหน่อยใกล้ที่แจ้งแล้วบ่ต่อรถตายนะ เก้าโมงกลางคืนเก้าโมงกลางคืนมาตายอยู่บ้านน้องเป็ดใกล้ๆนี่เออได้ฮันซีโมงแล้วจะเป็นแน่นอนมันพักคือเก้ามันตายตะวิทมันเช้าอยู่นะชีโมงจะชีโมงโหดายซีโมงตะวิทนี่เออคือพรโทรอ์ให้มันชงขึ้นรถใหม่มันกับเมื่อลูกหลานไปเอาได้ฉาบวัววตคือพรโทรหาลูกหลานให้ลูกหลานแล้วไอ้ไก่ โอ้ยนั้นและเนาะที่น้อยนั้นเราลงเราถ่ายไปกังหอนนั้นนี่นี่ค่ะโอ้เอามนผู้หาเขาบางทีเขาว่าเขาไปคิ้วด้านบ้านนี่มันอยู่บ้านหนองเป็ดนี่ฮ่ะังรถมันนี่ในแลนวลเไอ้กระไฟจะเอารถไทยไปเอาคนด้วยห่วยว่าเพราอไรเพระคุณใดเพรได้ไปเอามันใกล้กันนีไม่ใช่กับปัญญาคุณจังคันว่าสี่มนี้กับบวเป็นมากไม่ได้ร้ว่เพิ่แจประตูฮะจะคือมีโชว์ว่เพิ่ะบวไล่บ้ลรถคอยประตูพุ่นอู่คิ้วพุ่นไปภาครถอยพุ่น คายูคิวพูดบบบนี้กชีสเยางแล้วมันยางแล้กรนั่นนี่รถนั่นมันยชองชับคันรถลานชายผู้นั่นก็มีนี่น้องชายเนี่ก็มีนี่รถเป็นยาท่้เอามาใส่กรบชี้ยางอกมาหัวแบบนี้แกงเดีวนี่มาที่นี่รถบ่อเนีขันมาฮอดแล้ะกับเอ้ยโทรหาสสมเนี่กัผู้ตู้มาฮอดเด้อมาดินเด้ออยู่นาเนี่กั หอยมาลินแล้วก็ออกแป๊วอะไรู <cache S 2> ้จักรก็เยอเนาะเจ้าเนล้วมันฮะมันได้มันคือปุถุพรมานนัันหนาบัดนี้ชุดท้ายังได้มานอนมานผักคือเก่าโอ้ยเนาะของคนนี้ได้มานอนนอนดกันนอนเมื่อชุดค่อยเมื่อเอาเราจะมิดนั่นก็นอนบ้านผักเออจ้างสามรอบมาสูงเนาะต่อเศร้านะเออจ้างสามรอบก็ช่องแขนนี่มันมาเดี๋ยวนี้ได้หายกระช้าน่ะมือนนอนร้อยไปได้จ้ะบ่ อันเมื่อไปชุดก้อนนั่นไมั้นหาม้าหอลักสามกระชีมุ้งชํากันนี่กับคนโลกวนแหละลกวุ้เลยในหลดมันยังคนหกคนบอกหกวนหรือสี่คนน่ะโอ้ยูนี้จะมาสิเ็ดจากี่เด้าเอาคนหลดเข้ามาแล้วหลรดคนเวียนจัน์นันแปลว่า